อิรฟาน ดอเลาะเตือนเพื่อนเกมแรกไม่ง่าย ชูสองปัจจัยคว้าชัยชนะเหนือสิงคโปร์ซีเกม สองพันยี่สิบสาม อิรฟาน ดอเลาะกองกลางกัปตันทีมทัพช้างศึก ชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ออกมาเผยความพร้อมล่าสุดก่อนเกมที่จะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ในศึกซีเกมรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรก ที่จะพบกับสิงคโปร์ณสนามปรินซ์สเตเดียมในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ อิรฟาน ดอเลาะกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกมกล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมากที่จะได้เป็นกัปตัน หลังจากที่เคยติดซีเกมมาก่อน ก็จะส่งต่อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการเจอคู่แข่ง ตอนนี้เรามองเกมต่อเกม ที่พักก็โอเค ผมเคยมาตอน สิบเก้า ปีไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก สภาพอากาศต้องขึ้นอยู่กับการพักผ่อน การกินน้ำไม่เพียงพอและนอนให้เร็ว เรื่องของเกมรับในส่วนของลูกนิ่ง ลูกตั้งเตะเราต้องแก้ให้เร็ว แต่เราก็มีความชัวร์ เพสซิ่งกดดันคู่ต่อสู้ การสื่อสารที่ดี เกมแรกอาจจะเป็นเกมที่ไม่ง่าย ตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างสูง แต่คิดว่าจะเอาสามแต้มให้ได้ สนามก็ค่อนข้างแข็ง ฝากแฟนบอลทุกคนว่าแมตช์แรกเราจะทำให้เต็มที่แน่นอน แฟนบอลไทยได้เฮ ฟรีทีวีถ่ายทอดสด ทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกซีเกม สองพันยี่สิบสาม แฟนบอลไทยได้เฮ ฟรีทีวี เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ เตรียมยิงสดทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ วันที่ สามสิบ เมษายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย แต่ยังไม่ยืนยันทีมผู้บรรยาย ในขณะที่ช่อง True Vision หรือ True ไอ ดี จะทำหน้าที่ถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงสนามด้วย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ระหว่างฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนจะทำภารกิจล่าเหรียญทองซีเกม ย้อนดูผลงานทัพช้างศึกชุดลุยซีเกมนับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ใกล้จะเริ่มการแข่งขันแล้วสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ก่อนที่ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของอิสระศรีทโลจะมีโปรแกรมลงสนาม ก็ได้มีการเปิดเผยสถิติผลงานของทีมในการแข่งขันฟุตบอลชายในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อนับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ที่เป็นปีที่เริ่มจำกัดผู้เล่นไม่ให้อายุเกิน ยี่สิบสาม ปีนั้น ทีมชาติไทยมีผลงานคว้าแชมป์ได้ เจ็ด ครั้งโดยมีผลงานดังนี้ ปี สองพันหนึ่ง เป็นแชมป์ สองพันสาม เป็นแชมป์ สองพันห้า เป็นแชมป์ สองพันเจ็ด เป็นแชมป์ สองพันเก้า และ สองพันสิบเอ็ด ตกรอบแบ่งกลุ่ม สองพันสิบสาม เป็นแชมป์ สองพันสิบห้า เป็นแชมป์ สองพันสิบเจ็ด เป็นแชมป์ สองพันสิบเก้า ตกรอบแบ่งกลุ่ม และ สองพันยี่สิบเอ็ด รองแชมป์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา จะลงสนามเกมแรกด้วยการพบกับสิงคโปร์ ณ สนามปรินซ์สเตเดียม ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา เว็บไซต์ Transfer Market ระบุ สารัชอยู่เย็นต่อสัญญากับ บี จี ปทุมแล้ว อ้างอิงจาก Transfer Market เว็บไซต์ประเมินราคากลางของนักเตะจากทั่วทุกมุมโลก มีรายงานการต่อสัญญาฉบับใหม่ของสารัชอยู่เย็นกับ บี จี ปทุมไปแล้ว ความเคลื่อนไหวในรั้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ดหลังเพิ่งเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ พร้อมเข้าชิงศึกลีเวอร์ลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่วายก่อนหน้านี้มีข่าวย้ายทีมแบบรายวันของกัปตันทีมตัวเก่งอย่างสารัชอยู่เย็น โดยถูกเชื่อมโยงกับทีมเก่าเมืองทองยูไนเต็ดมาโดยตลอด ล่าสุดอ้างอิงจาก Transfer Market เว็บไซต์ประเมินราคากลางของนักเตะจากทั่วทุกมุมโลก มีรายงานการต่อสัญญาฉบับใหม่ของสารัชอยู่เย็นกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปแล้ว โดยสัญญาฉบับเก่าที่จะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ถูกต่อออกไปอีก สอง ปีเป็นที่เรียบร้อย และสัญญาฉบับใหม่นี้จะไปหมดในปี สองพันยี่สิบหก แต่ทั้งนี้ยังไม่มีข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสร บี จี ปทุม ถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ แฟนๆ The Rabbit ที่อยากรอให้แบบ Official คงต้องรอติดตามดีลนี้กันต่อไปนะครับ แชมป์ผู้คว้าแชมป์ไทยลีก แปด สมัย หลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไปได้ สองศูนย์ ในช่วงก่อนพักเบรกเทศกาลสงกรานต์อันร้อนรุ่ที่ผ่านมา ทำให้พวกเขามีเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด คะแนน นำหน้าทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่บุกไปแพ้ลำพูนวอริเออร์ หนึ่งประตูต่อสองอยู่ สิบสอง คะแนน ในเกมล่าสุดนัดที่ ยี่สิบหก ก่อนเกมวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ขุนพลปราสาทสายฟ้าต้องออกไปเยือนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและต้องการแค่ผลเสมอก็จะได้แชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด ทันที ปรากฏว่าพวกเขาเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นทีมที่ได้แชมป์เยอะที่สุด แปด สมัย ถ้ารวมกับตอนที่เป็นการไฟฟ้าคว้ามาตอนเมื่อปี สองพันแปด ด้วย จะขยับตัวเลขเพิ่มไปเป็น เก้า สมัย เหนือสิ่งอื่นใดกับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ มีหนึ่งแข้งของพวกเขาที่สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นใหม่ในวงการลูกหนังไทยนั่นคือศิวรักษ์เทศสูงเนิน ปีนี้เขาได้ชูโทฟี่ดังกล่าวเป็นครั้งที่ แปด ในชีวิตแล้ว ขึ้นไปเทียบเท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมอดีตจอมทัพปราสาทสายฟ้าที่เคยได้แชมป์กับเมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งสมัย และกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกเจ็ดสมัยด้วยกัน แต่ในด่านแห่งปราสาทสายฟ้าสามารถบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นแข้งรายแรกและรายเดียวที่สามารถคว้าแชมป์กับสโมสรเดียวได้ถึงแปดสมัยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตำนานเรียบร้อย แน่นอนว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับฤดูกาลนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ย้อนกลับไปในช่วงเกมนัดที่ห้าที่เปิดบ้านเสมอเมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า เจ้าตัวลงเล่นแค่ สี่สิบห้า นาทีแรก เพราะมีปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่า และอาการบาดเจ็บครั้งนี้เล่นงานเขาจนต้องพักยาวเข้าสู่ช่วงเลขสองเลยด้วยซ้ำ แต่ทว่าหลังเกมที่ปราสาทสายฟ้าตีเสมอกิเลนผยอง สี่สี่ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โอกาสของมือกาวรายนี้ก็กลับมาอีกครั้ง เพราะทีมเลือกจะ drop นพพลละครพล และให้โอกาสศิวลักษณ์ comeback เฝ้าเสา และผลงานของเขาก็ไม่ทำให้ใครต้องผิดหวัง จากฟอร์มที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แม้กระทั่งเกมสุดมันที่บุกไปแพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ด สามต่อสี่ เขาก็เซฟอย่างอุตลุด จนมีกระแสข่าวว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของมาโนโพกิ้ง ซึ่งจะมีโปรแกรมลงเตะปฏิทินฟีฟ่าเดย์ก็อาจจะใส่ชื่อเขาอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้ ใครที่เป็นสาวกของทีมคงจะทราบแล้วว่าจริงๆ แชมป์ไม่ได้เป็นแข้งเก่าจากการไฟฟ้าไปสู่บุรีรัมย์ พี เอ เอ แต่เขาหมดสัญญากับ บี ซี เทโรศาสนะ และย้ายมาอยู่ในถิ่นปราสาทสายฟ้าในปี สองพันสิบ ทันที ตอนแรกที่เข้ามาเจอรุ่นเก๋าอย่างอมรินทร์ยาวดำ ปัจจุบันกลายมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุดใหญ่ และกิตติคุณแจ่มสุวรรณ เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่ย้ายมาจาก ที โอ ที เอส ซี และเวลานี้เฝ้าเสาอยู่กับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แน่นอนว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองมาไม่น้อย ก่อนยึดมือหนึ่งสำเร็จต่อเนื่องมาแล้วถึง สิบสาม ฤดูกาลเต็ม จนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คว้าแชมป์ไทยลีก แปด สมัยกับสโมสรเดียวได้สำเร็จ ด้านชีวิตประจำวันที่ยังทำเหมือนเดิมมาตลอดก็คือ ตื่นเช้าออกกำลังกาย เข้ายิม ตกเย็นไปซ้อมฟุตบอล นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่ามืออาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแข้งรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาได้ ยิ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตู หลายๆคนสามารถเล่นได้เกินอายุ สี่สิบ เหมือนตอนนี้ที่จารุจิบุฟฟอน ในด่านจอมเก๋าของปาม่าวัย สี่สิบสี่ อย่างโลดแล่นในลีกอาชีพ บุฟฟอนผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชคโชน ทั้งกับปาม่า ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง รวมถึงทำสถิติรับใช้ทีมชาติอิตาลีมากที่สุดตลอดกาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เกม และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันหก จนในปัจจุบันก็ยังไม่แขวนถุงมือ ตบรางวัล สุโขทัย เอฟ ซี ต่อสัญญากับ สาม แข้งต่างชาติ ลุยไทยลีกต่อฤดูกาลหน้า ทัพค้างคาวไฟ ยืนยันต่อสัญญา สาม แข้งหลักต่างชาติอย่าง เลซิโอโซดา เรียวเฮอาราอิ และจอห์นบาโจออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลอย่างเป็นทางการแล้ว สุโขทัย เอฟ ซี สโมสรแกร่งแห่งศึกลิเวอร์ไทยลีก ตกลงต่อสัญญากับ สาม แข้งต่างชาติประกอบไปด้วย เลซิโอโซดา กองหลังชาวบราซิล เรียวเฮอารากิ กองกลางชาวญี่ปุ่น และจอห์นบาโจ กองหน้าชาวมาดากัสการ์ บู๊ศึกไทยลีกต่อในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดิมที่สัญญาของทั้งสามจะหมดลงในจบฤดูกาลนี้ แต่เนื่องด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม เป็นกำลังสำคัญของทีม โดยเฉพาะในรายของบาโจ แข้งขวัญใจที่ comeback ค้างคาไฟอีกครั้งในเลกสอง ทำไป สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ สโมสรจึงตัดสินใจมอบสัญญาใหม่ อยู่โยงค้าแข้งในถิ่นทะเลหลวงสเตเดียมต่อไปในที่สุด ทั้งนี้สัญญาฉบับใหม่ของสามนักเตะต่างชาติก็จะหมดลงพร้อมกันในฤดูกาลหน้า